สิ้นสุดการรอคอย Apple ประกาศจัดงาน Special Apple Event วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ทางการแล้ว คาดเปิดตัว iPhone 15 Series และ Apple Watch รุ่นใหม่ นักวิเคราะห์เชื่อว่า iPhone 15 Pro Max จะมีส่วนแบ่งสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดจัดส่ง iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่น iPhone 15 Pro Max จะเพิ่มการจัดส่งในเดือนสิงหาคมนี้ สามารถส่งมอบพร้อมกับ iPhone 15 รุ่นอื่นๆ ภาพหลุดขั้วต่อ ยู เอส บี-C ของ iPhone 15 Series รวมผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ Apple จะเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เรียกได้ว่าสยบทุกข่าวลืออีกครั้ง เมื่อ Apple ได้ประกาศจัดงาน Apple Event วันที่ สิบสอง กันยายนนี้อย่างทางการแล้ว ใช้ชื่อว่า Wonderlust หรือความมหัศจรรย์นั่นเอง พร้อมโลโก้ Apple สีฟ้าขาวที่อาจบอกใบ้ถึงสีและวัสดุแบบใหม่ โดยงานจะจัดขึ้นที่ Steve Jobs Theater ใน Apple Park โดยงานจะเริ่ม สิบ โมงเช้าตามเวลาท้องถิ่น หรือประมาณเที่ยงคืนวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสาม ตามเวลาประเทศไทย คาดว่าภายในงานจะมีการเปิดตัว iPhone 15 Series Apple Watch รุ่นใหม่ และสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย รวมถึง iOS สิบเจ็ด และ iPadOS สิบเจ็ด ตัวเต็มด้วย ใครที่เป็นสาวก iPhone ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ปีนี้คาดว่าประเทศไทยจะยังคงเป็นกลุ่มประเทศแรกที่วางจำหน่ายอีกด้วย
Wow.
ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ นักวิเคราะห์เชื่อว่า iPhone 15 Pro Max จะมีส่วนแบ่งสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดจัดส่ง iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่น มิงชื่อกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security เชื่อว่า Apple ตั้งความหวังไว้สูงเป็นพิเศษสำหรับ iPhone 15 Pro Max ซึ่งเป็น iPhone ที่มีราคาแพงที่สุดในซีรีส์เดียวกัน นักวิเคราะห์คาดว่า iPhone 15 Pro Max จะมีส่วนแบ่งประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดจัดส่ง iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่น ในช่วงแรกของการเปิดตัว ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับเป้าหมายของ iPhone 14 Pro Max ในปีที่แล้ว การปรับปรุงกล้อง telephoto ด้วยเลนส์แบบ Periscope ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซูม ห้าถึงหก เท่า เป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ iPhone 15 Pro Max เป็นที่ต้องการมากขึ้น ที่มา MacRumors Google Maps จะรองรับฟีเจอร์ Live Activity บน Dynamic Island ของ iPhone 15 Series ทุกรุ่น นักพัฒนาซอฟต์แวร์ Steve Moser พบโค้ดที่แสดงให้เห็นว่าทีมงานของ Google กำลังทดสอบฟีเจอร์ Live Activity กับแอปพลิเคชัน Google Maps แต่ยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้ในแอปดังกล่าว ความจริง Google เคยเปิดเผยว่ามีแผนเพิ่มการรองรับฟีเจอร์ Live Activity ในแอป Google Maps ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าจะพร้อมใช้งานอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ก็ยังไม่พร้อมใช้งานจนถึงปัจจุบัน Google ยืนยันว่ากำลังเพิ่มความสะดวกในการทำงานในรูปแบบเดิน ปั่นจักรยาน และบริการขนส่งสาธารณะ โดยจะแนะนำการเดินแบบ Turn by Turn รวมไปถึงให้ข้อมูล อี ที เอ หรือระยะเวลาโดยประมาณที่จะไปถึงที่หมาย ผ่านทางฟีเจอร์ Light Activity บนหน้าจอ Lock Screen โดยไม่ต้องปลดล็อกเพื่อเปิดแอป โดยพื้นฐานแล้ว Light Activity จะแสดงการแจ้งเตือนบนหน้าจอ Lock Screen แต่สำหรับ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะสามารถแสดงการแจ้งเตือนบน Dynamic Island ได้เช่นกัน และแน่นอนว่าจะขยายไปยัง iPhone 15 Series ทุกรุ่น เนื่องจากมีข่าวลือว่ารุ่นพื้นฐานจะได้รับ Dynamic Island แทนที่รอยบากบนหน้าจอ ที่มา MacRumors iPhone 15 Pro Max จะเพิ่มการจัดส่งในเดือนสิงหาคมนี้ สามารถส่งมอบพร้อมกับ iPhone 15 รุ่นอื่นๆ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่า iPhone 15 Pro Max จะวางจำหน่ายช้ากว่ารุ่นอื่นๆ ในซีรีส์เดียวกันราว สามถึงสี่ สัปดาห์ แต่รายงานล่าสุดช่วยยืนยันว่า Apple จะมี iPhone 15 Pro Max พร้อมในวันเดียวกับ iPhone 15 Series รุ่นอื่นๆ มิงฉือกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security เผยว่าซัพพลายเออร์ของ Apple จะเริ่มจัดส่ง iPhone 15 Pro Max จำนวนมากภายในสัปดาห์นี้ ขณะที่ iPhone รุ่นอื่นๆ ก็กำลังเพิ่มการจัดส่งพร้อมกันด้วย หมายความว่า iPhone 15 Pro Max อาจไม่ถูกเลื่อนกำหนดการวางจำหน่ายตามที่เคยมีข่าวลือ ข่าวลือเกี่ยวกับความล่าช้าของ iPhone 15 Pro Max มาจากความกังวลเกี่ยวกับความพร้อมของเซ็นเซอร์รับภาพ โดยมีรายงานว่า iPhone 15 Pro Max จะเป็นเพียงรุ่นเดียวในซีรีส์ที่ได้รับการปรับปรุงกล้องเทเลโฟโต้ด้วยเลนส์แบบ Periscope ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซูม ที่มา MacRumors ภาพหลุดขั้วต่อ ยู เอส บี ซี ของ iPhone 15 Series มาจินบูแรงปล่อยข่าวลือที่วางใจได้แจกรูปขั้วต่อ ยู เอส บี ซี ของ iPhone 15 Series แสดงให้เห็นว่ามีสีสันแตกต่างกันไปตามสีของตัวเครื่อง พร้อมยืนยันว่า iPhone 15 จะมีสีเขียวอ่อน Light Green เป็นหนึ่งในตัวเลือกจากทั้งหมดที่มี ห้าถึงหก สี ก่อนหน้านี้มาจินบูอ้างว่า iPhone 15 Series จะมาพร้อมกับ ยู เอส บี ซี สายถักที่มีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร สาย Lightning ที่เคยแถมให้ก่อนหน้านี้มีความยาว หนึ่ง เมตร สายถักยังช่วยเพิ่มความทนทานให้อายุการใช้งานได้นานกว่าด้วย อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หมิงฉือกัวเชื่อว่าพอร์ต ยู เอส บี ซี ของ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus แทบจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงนอกจากอินเทอร์เฟซ เนื่องจากจะถูกจำกัดด้วยมาตรฐาน ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หมายถึงมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิตต่อวินาที ซึ่งเป็นความเร็วเท่ากับ Lightning บน iPhone ในรุ่นปัจจุบัน ขณะที่พอร์ต ยู เอส บี ซี ของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max อาจรองรับ ยู เอส บี สามจุดสอง หรือ Thunderbolt สาม เป็นอย่างน้อย ซึ่งมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงสุด ยี่สิบ จิกะบิตต่อวินาที หรือ สี่สิบ จิกะบิตต่อวินาที ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ รวมผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ Apple จะเปิดตัวในงาน Special Apple Event เปิดตัว iPhone 15 iPhone 15 Plus iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max หรือ iPhone 15 Ultra ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ แต่นอกจาก iPhone รุ่นใหม่ยังคาดว่าจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วย ส่วนจะมีอะไรบ้าง เรารวบรวมไว้ที่นี่แล้ว Apple Watch Series เก้า Apple Watch Series เก้า จะออกมาทำตลาดแทนที่ Apple Watch Series แปด โดยคาดว่าดีไซน์โดยรวมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ยังคงมีให้เลือก สอง ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และ สี่สิบห้า มิลลิเมตร แต่จะได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพด้วยชิป เอส เก้า หลังจากไม่มีการปรับปรุงโปรเซสเซอร์ Apple Watch Series แปด และ Apple Watch Series เจ็ด โดยใช้ชิปเหมือนกับชิป เอส หก ในซีรีส์ หก ชิป เอส เก้า ถูกอ้างว่าจะมีพื้นฐานมาจากชิป เอ สิบห้า Bionic ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากกระบวนการผลิต ห้า นาโนเมตร รุ่นที่ สอง ของ ที เอส เอ็ม ซี ดังนั้น Apple Watch Series เก้า ควรจะเร็วกว่าเดิม และได้รับการปรับปรุงอายุการใช้งานแบตเตอรี่ให้ยาวนานขึ้น Apple Watch Series เก้า ยังถูกลือว่าจะถูกบรรจุไว้ในกล่องใหม่ที่มีขนาดกระทัดรัดกว่าเดิม มีสีสีเดิมให้เลือกได้แก่ Midnight Starlight Silver Product Red แต่ตัวเรือนอลูมิเนียมจะได้รับสีชมพูเป็นตัวเลือกใหม่ Apple Watch Ultra รุ่นที่ สอง จะได้รับชิป เอส เก้า เช่นกัน ดีไซน์โดยรวมยังคงคล้ายรุ่นแรก แต่มีรายงานว่าเรือนจะบางลง เนื่องจากมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนบางอย่าง ซึ่งถูกสร้างขึ้นด้วยเครื่องพิมพ์ ทรี ดี นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าจะได้รับสีใหม่เป็นสีไทเทเนียมที่เข้มกว่าเดิม Dark Black Titanium สาย Apple Watch รุ่นใหม่ Apple Watch Series เก้า อาจได้รับสายแบบใหม่ โดยทำจากวัสดุถักทอ และใช้ตัวล็อกหัวเข็มขัดแบบแม่เหล็ก คล้ายกับสายหนัง Modern Boucle ที่มีอยู่แล้ว แต่ไม่มีความชัดเจนว่าสายดังกล่าวจะเข้ากันกับ Apple Watch รุ่นอื่นด้วยหรือไม่ เคส iPhone รุ่นใหม่ หลังจาก Apple ทำเคสหนังมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม สำหรับ iPhone ห้า เอส และยังผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับ iPhone รุ่นใหม่ จนถึง iPhone 14 Series ที่รองรับ MagSafe ในตัว ก็มีข่าวลือว่าจะไม่ผลิตเคสสำหรับ iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่น แต่ใช้วัสดุอื่นทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า เคสชาร์จ AirPods Pro แบบ ยู เอส บี ซี Apple ถูกลือว่าจะเปิดตัวเคสชาร์จ AirPods Pro ใหม่ที่ใช้พอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี แทนที่ Lightning เพื่อให้สอดคล้องกับ iPhone 15 Series ที่จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี เช่นกัน สาย ยู เอส บี ซี สำหรับ iPhone 15 เนื่องจาก iPhone 15 Series จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี จึงคาดว่า Apple จะเปิดตัวสายชาร์จแบบใหม่ที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี โดยมีรายงานว่าจะใช้สายถักที่มีความแข็งแรงขึ้น และมีความยาวสาย หนึ่งจุดห้า เมตร จากเดิมที่มีความยาว หนึ่ง เมตร นอกจากนี้สาย ยู เอส บี ซี ที่แถมมากับ iPhone 15 ยังถูกลือว่าจะใช้สายสีเดียวกับสีตัวเครื่อง iPhone ด้วย
Wow.
สาย Thunderbolt สำหรับ iPhone 15 Pro ถึงแม้ iPhone 15 Series จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี แต่มีข่าวว่าสายที่แถมมาให้จะถูกจำกัดความเร็ว โดยเฉพาะ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ที่อาจรองรับมาตรฐาน Thunderbolt ทำให้แหล่งข่าวเชื่อว่า Apple จะแนะนำสาย Thunderbolt สำหรับ iPhone 15 Pro เป็นอุปกรณ์เสริมที่ต้องซื้อแยกต่างหากสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการรับส่งข้อมูลความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิกะบิตต่อวินาที ตามมาตรฐาน Thunderbolt สี่ หรือ ยู เอส บี สี่ นอกจากฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่ๆ Apple ยังมีแผนปล่อยซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตด้วย ไม่ว่าจะเป็น iOS สิบเจ็ด สำหรับ iPhone iPadOS สิบเจ็ด สำหรับ iPad watchOS สิบ สำหรับ Apple Watch และ tvOS สิบเจ็ด สำหรับ Apple ที วี ทั้งหมดได้รับการเปิดตัวแล้วในงานประชุม ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา แต่ผู้ใช้งานทั่วไปยังไม่ได้รับการอัปเดต จนกว่าจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในเดือนกันยายนนี้ ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ